บ้านก็เอิ้นบักเอือ เว้าน้ำยาย อ๋อนี่อันนี้หยังพี่น้องนี่อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังนี่ ขอยบ่รู้จัก มาถามหยังข่อยอีกบุ น่าถามข่อยหลายข่อยบ่รู้จัก คุณหญิง คุณหญิงเอ้ย ขายของนี่เลยมาขายของ ขายของเป็นละ กรุงเทพฝนตก แม่แตนอ๋อเหรอคะ ฝนตกมอคคอรี่อ๋อนี่มอคคอรี่ลูก พูดก่อน พูดก่อนมอคคอรี่ หนูพูดก่อน มา อ่ะ มาเล่นกับยายมา อมอะไร เอาออกมา อะไรนะเนี่ย อันนี้มะเขือ มะเขือม่วง มะเขือ มะเขือยาว อร่อย หนูทำไมเก่งจังเลยพี่พลอยเก่งเก่งวันนี้ พี่พลอยเก่งไหม เอาเรียกอันนี้ก่อนมอคคอรี่ ลี่มอคคอรี่ บล็อกคอรี่หรือว่ามอคคอรี่นี่แหละ ไม่ม็อกก็บล็อกนี่แหละ ขอทำยังไงเอาทำยังไง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้หนูขอโทษจ้าก่อนขอโทษจ้า มากาวโควอรี่ มอคคอรี่ มอคคอรี่โอ้ยสายตา เฮ็ดเป็นมดกูแล้วมือนี่ โอ้นั่งเหรอไหวเหรอ ไหวเหรอ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ดึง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  ดึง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 นั่งนั่งไหนนั่งไหน อุ้ย ดึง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 เด้อดึงดึงเด้อดึงดึงเด้อดึงดึงเด้อดึง เฮ้ย ลูกสาวใครเนี่ยแม่ลูกสาวแม่แอนเหรอลูก ลูกสาวแม่แอนเหรอคะ ว้ายโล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  ดึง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 อมทำไม อมทำไมไม่ต้องอมค่ะ ไม่ต้องอมนะคะ กินแล้วค่ะ กินแล้วนะ กินแล้วค่ะ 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 เดี๋ยวยายถามก่อนนอนหรือยัง นอนแล้วเนาะ นอนไหม ง่วงหรือยังหนูง่วงยังหนูง่วงยัง ง่วงหรือยัง นอนไหม นอนนะ
นี่
มา
นี่
นี่มัคโคลี่อยู่นี่อันนี้มะเขือยาว
อ่า
เฮ้ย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 
อ่า
ไอ้ตัวเจ้าเดี๋ยว มันดก ขั้นแขวขั้นแขว
ไม่
ไม่ นี่อะไรพนะอะไรนี่พนันมันได้มาแตาสาย อะไรนี่ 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 ใส่ปากกามาใส่ของเล่นก่อน หนูต้องใส่ไว้นี่นะหนูต้องเก็บนี่นะเวลาหนูเล่นแล้วหนูต้องเก็บนี่ หนูเก็บใส่นี่ หนูเก็บใส่นี่ หนูเก็บไว้ที่เดิมไปเอากระเป๋าหน่อยเอาฟักทองมา เอาบักอื้อมาบักอื้อ บักอื้อบักอื้อใส่ ไปเอาน้องมาด้วยหน่อยน้อง นอนเนี่ย เอาใส่นี่ นั่นอันนึง
ได้
นั่นอันนึงนั่น นั่น นั่นแหละอ่ะใส่นี่ นี่ อ่ะยกไป ยกไปยกไปตรงนู้นเด้อ
ไม่
ยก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 ไปเลย
นั่น
อ๋อน้องเหรอน้องนอนไหม มายายกล่อมมายายกล่อมน้องมา เอ เอ เอ
นี่
เอ เอเอากล่อมน้องหน่อยกล่อมน้องนอนหน่อย เอ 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 เอเอ นอนนะ เอ เอเอหลับตานะคนดี นอนนะคะหลับตา หลับตานะคะ ตาหนูอย่าร้องนะ จึ๊บเอา เอ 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 เอมือไกวเปล แม่นี่จีหีเพลงกล่อม โอ้ยหวานเนี่ยอยากนอนนี่ก็เป็นสิ มา ไป ไปไป แล้วยายโทรหายายหนูก่อนยายเท่าก่อน